แล้วเส้นวงรีพวกนี้มันก็เหมือนกับที่เราเคยเขียน ตาแบบนี้ เห็นไหมครับแต่มันจะ ง่ายขึ้น หลายเท่าเลยหลายร้อยเท่า เห็นไหมมันเหมือนกัน ง่ายขึ้นเพราะมันมีโค้งที่บังคับคือบางคนที่เขียนนะครับ มันง่ายโค้งมันบังคับทำให้คนที่ฝึกวาดใหม่ๆอ่ะเวลาเราเขียนกรอบแบบนี้ปุ๊บอ่ะ เราจะติดกับกรอบนี้มากเกินไปจนที่แบบว่าความจริงแล้วเนี่ยตาคนมันไม่ได้ขอบเหลี่ยมแบบนี้ นะครับแต่พอ พวกเราที่ฝึกมันใหม่ๆเลยเนี่ยครูเองก็เป็นครับพอครูตีกรอบแบบนี้ปุ๊บ สมัยตอนที่ครูฝึกใหม่ๆครูตีกรอบแบบนี้มาตาครูก็ มันดูเหมือนเป็นเหลี่ยมแบบนี้ มันจะดูแข็งเกินไป นะครับแต่พอเรามาได้โค้งเนี้ย มันมาจากวงรีอ่ะมันก็ทำให้เวลาเราเขียน ขอบตาครับ เขียนกรอบตาแบบนี้มันจะดูละมุนขึ้น มันดูแบบ มันดูเนี่ยมันโค้งมันมีอยู่แล้วแล้วเราแค่ปรับ หัวตากับหางตาเฉยๆ เห็นไหมหัวตากับหางตาแค่นั้นเลยครับ ง่ายขึ้นเยอะ